ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับบิวจิตรฉรีญาออกมาขออภัยเจ้าภาพแฟนคลับ เอฟ ซี บอกว่าช่วงนี้ป่วยบ่อยสุขภาพไม่ดีเสียงมีปัญหาหนักมากโอ้ยเหลือใจเด้เหลือใจเด้เสียงกับบ่มีแหบจนบอกบ่ออกพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยปาดบิวจะขึ้นเป็นตะเลือตนแท้มันเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเอ๋ยปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกบักลาหนุ่มจิระนะครับ บิวจิตรฉรีญาพี่น้องครับผมต้องบอกว่ามีกระแสแล้วก็ด้วยผลงานเพลงเนาะห้อยกอดผู้ยอดรวยนี่ผ้าเพิ่นโด่งผ้าเพิ่นดังพี่น้องครับผมจนมีงานแบบต่อเนื่องจนมีงานทุกวันแล้วก็สำหรับสาวบิวพี่น้องครับต้นทุนเสียงเพิ่นกับเพื่อเป็นคนสาวเสียงแหบพี่น้องสินะล่าสุดพี่น้องครับต้องบอกว่าโอ้ยเป็นห่วงเพิ่นพร้อมแล้วก็ รู้สึกแบบ เข้าใจด้วยสินะพี่น้องครับผมเพราะว่าอย่างนะฮะบิวบอกว่าเสียงแหบจนบอกว่าออกพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมันเป็นแบบใดเดี๋ยวหนุ่มจิระสิเว้าสู่ฟังแบบละเอียดเลยแต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดฝากกดหัวใจฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์รวมถึงคอมเมนต์มาแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะก่อนหน้านั้นพี่น้องครับผมสาวบิวจิตรฉรีญาออกมาวาจังสี่นะครับช่วงนี้ป่วยบ่อยมากสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีเลยเรื่องเสียงที่มีปัญหาหนักตอนนี้เสียงแหบเสียงหายบ่อยากให้เสียงานเลยแต่ว่าก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้าใจและขออภัยเจ้าภาพ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะหากหน้างานออกมาเสียงไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยนักร้องพี่น้องครับอืมเข้าใจแล้วเลย คือนักร้องมันอยู่กับเสียงเนาะเราบิวกับเฮ็ดงานหนักเดินสายอีหลีเดินสายจริงๆเออพอฟังอย่างฟังจากพี่ออฟเพิ่นเว้าพี่น้องครับผมแล้วก็พี่ออฟก็คือสาสามีนางอะนะเออเราก็เห็นว่ารับงานกันแบบอืมเยอะมากๆทั้งงานกลางวันทั้งงานกลางคืนแต่บัดที่นี่พี่น้องครับล่าสุดอันนี้ก็คงสิหนักมากๆเลยนะครับจนแบบบิวออกมาแบบอวดโคร ออกมาออกมา ออกมาเออออกมาเว้าเออเออเขาไม่รู้สิใส่เข้าว่าอย่างพี่น้องครับผมมันบอกว่าจังสี่นะฮะ เหลือใจเด้ เสียงกับว่ามีแหบจนบอกว่าออกโอ้ยบ่สวง อืม เอาเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันพี่น้องครับผมสำหรับสาวบิวจิตรฉรีญาเนาะเสียงเพิ่นก็คือเป็นคนเสียงต้นทุนก็คือเสียงแหบอยู่แล้ว เว้าแบบเสียงเอ่อบ่ค่อยมีอยู่แล้วพี่น้องครับผมยิ่งใช้เสียงหนักๆยิ่งพักผ่อนน้อยนะฮะก็เข้าใจแหละเดี๋ยวความที่มันเป็นช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักเนาะผู้ใดก็อยากได้เงินอยากได้งานพี่น้องครับผมแต่ว่าก็ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของพร้อมแล้วบิวเนาะเออดูแลร่างกายด้วยก็แล้วกันนะครับอาจจะต้อง <laughs> เป็นแบบวิธีการง่ายๆที่หลายๆผู้หลายๆคนบอกคือว่าพักผ่อนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆ <laughs> แต่ว่าบางเทื่อข่อยก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องครับอย่างข่อยเนาะบางเทื่อข่อยเว้าแบบจัดรายการตั้งแต่แบบเช้าจนถึงดึกเนี้ยค่อยพูดตั้งแบบมีมื้อนึงข่อยเว้าสิบสองชั่วโมงกับมีพี่น้องครับผมเออไม่ใช่แค่รายการที่แบบรายการจักรวาลลูกทุ่งนะรายการทีวีรายการวิทยุไปเป็นพิธีกรงานอีเวนต์จังซี่โว้ยข่อยเว้าคือกันพี่น้องครับผมอาชีพเฮามันคืออาชีพเว้าบ่เซาคือกันแล้วก็อาชีพบิวจิตรฉรีญาคือร้องเพลงแต่ว่าค่อยกับบิวเปรียบกันไม่ได้นะเพราะว่าบิวเขาดังค่อยไม่ได้ดังขนาดนั้นไม่ได้มีงานหลายขนาดแบบว่าโอ้ยบอกจนเสียงแหบเสียงแห้งแต่ว่านี่ก็เป็นกำลังใจให้บิวพี่น้องครับผมเอาเรื่องราวนี้มาบอกสู่มุเจ้าฟังเพื่อเจ้าภาพเพื่อแฟนคลับเพื่อ เอฟ ซี ได้เห็นแล้วเข้าใจว่าโอ้ยคือหล่องบ่คือจังสันจังสี่คือหล่องบ่มวนเสียงคือบ่มีแท้เข้าใจเล่าพี่น้องครับว่าช่วงนี้เราป่วยบ่อยสุขภาพบ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นแห้งใจให้บิวจิตรฉรีญาด้วยกันแล้วกันนะครับฝากพี่ออฟซ่าดูแลด้วยกันแล้วกันว่าสัตว์ตัวเออเอากับจักรวาลลูกทุ่งพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยกับบักหลาหนุ่มเจียระนะครับฝากกดหัวใจฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์รวมถึงแสดงความคิดเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันนะครับผมจิละเล่นจิละเล่ามาสีเว้าสู่ฟังสวัสดีครับ